อุ๊ยน่ารักอ่ะ
พี่อ้อย
จ้ะน่ารักมากเลยอ่ะ
มะลิ ไว้
เก๊กหน้าหน่อยลูกบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อชื่ออะไร บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ย
เออ
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
นี่ดูดิ
แคทบอกดิมาหาแม่ลูก
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละจ้ามาลิ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูดิ
ยิ้มยิ้มหวานสิคะลูก
มะลิขอเล่นสักนิดหน่อย
บ๊ายบาย พอแล้วแสบตาแล้วลูกแสบตาแล้ว ขอบคุณเอ้ยขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่ต้องเบอร์ว่า
ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าได้แล้วล่ะไม่ต้อง ถ้าแบบนี้แสดงว่ารู้แล้วว่าไม่ต้องเบลอร์
ใครสวยยกมือขึ้น
รีบยกเลยอ่ะรีบยกเลยอ่ะ
ใครแก่ชี้มาข้างหน้าค่ะ
อุ้ย โอ้ยดูดิ
เดี๋ยว
เอ้ยดูดิ
แก่นมากเลยอ่ะ
ลูกสาวกำนัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะมะลิ เอาพี่ติ๊กร้อง
โชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิ
ให้น้องเต้น
เมื่อกี้ผมส่งไปแล้วเขาบอกว่ามีแบบไม่เห็นหน้าเลย